สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
จากกรณีที่นายสมิทธิพัฒน์หลีนวรัตน์หรือพีชอายุ 28 ปีผู้สมัครสท.ลำลูกกาทีมธัญญาก้าวหน้า ลูกชายคนสุดท้องของนายกเบี้ยว นายกฤษดาหลีนวรัตน์อดีตนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีและเป็นน้องชายของนายมนัสนันท์หลีนวรัตน์หรือสสฟลุกสสปทุมธานีเขต 5 พรรคเพื่อไทย ขับขี่รถ bmw ปาดเบียดรถกระบะคันหนึ่งเป็นเหตุให้เสียหลักจนเกิดอุบัติเหตุทำให้ลุงกับป้าที่เป็นผู้ขับและผู้โดยสารภายในรถได้รับบาดเจ็บสาหัส พันตำรวจเอกวิรุตม์ สิริสวัสดิบุตรเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม กล่าวว่าเรื่องที่เกิดขึ้นประเด็นไม่ได้อยู่ที่ใครขับรถประมาททั้งก่อนและขณะเกิดเหตุซึ่งถือเป็นอุบัติเหตุจราจรตามที่ตำรวจบางคนชี้แจงแต่แรกทำให้มีความผิดและโทษแค่ปรับพรบจราจรและจำคุกกรณีมีคนเจ็บหรือตายตามกฎหมายอาญาแต่พฤติการเป็นการขับรถเบียดให้ชนจึงถือว่ามีเจตนาทำร้ายร่างกายแบบเล็งเห็นผลมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 295 มีโทษจำคุกถึง 2 ปี การดำเนินคดีทุกกรณีต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงและกฎหมายโดยไม่ต้องมีใครไม่ว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้บัญชาการพูดหรือสั่งให้ทำคดีนี้คดีนั้นอย่างจริงจังไม่ต้องเว้นใครไม่ว่าจะใหญ่โตแค่ไหนแต่อย่างไร พันตำรวจเอกวิรุตม์บอกว่าประเทศไทยมีคนที่ทำตัวนักเลงอันธพาลอยู่มากมายก็เพราะส่วนใหญ่มั่นใจในตำรวจผู้ใหญ่ที่ตนรู้จักคุ้นเคยทั้งสิ้นจึงไม่เกรงกลัวกฎหมายอะไรเพราะคิดว่าทุกคดีสามารถใช้เงินเคลียร์ได้ทั้งฝ่ายผู้เสียหายและตำรวจผู้รับผิดชอบการสอบสวนโดยผ่านตำรวจผู้ใหญ่อย่างกรณีนี้ถ้าไม่มีกล้องจากหน้ารถอื่นถูกนำมาเผยแพร่การสอบสวนคดีคงจบไปแบบเป็นอุบัติเหตุมีโทษแค่ปรับอย่างแน่นอนสะท้อนว่าการเก็บพยานหลักฐานเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในกระบวนการยุติธรรมการปล่อยให้อยู่ในมือตำรวจฝ่ายเดียวเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่งจำเป็นต้องมีการปฏิรูปให้เจ้าพนักงานรัฐหลายฝ่ายได้รับรู้ด้วย